ค่ะสวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็พบกับพี่หมอน้ำหวานอีกครั้งหนึ่งนะคะ วันนี้สำหรับใครที่ผ่านมาเห็นคลิปนี้นะคะ คุณเชื่อเรื่องบุพเพวาสนาและดวงชะตาไหมนะคะสำหรับใครจะเชื่อหรือไม่เชื่อมาดูคลิปนี้มาดูพลังงานดีๆจากไพ่ยิปซีกันนะคะ ก่อนอื่นเลยตั้งจิตอธิษฐานนะคะ นึกถึงเทพองค์พระลักษณ์ประจำตัวเองเจ้าที่เจ้าทางพระพ่อพิฆเนศพระแม่อุมาและพระแม่ธรณีนะคะเนาะและคุณก็อธิษฐานในใจแล้วนะคะคุณก็มาเลือกไพ่ในใจเลยว่าคุณจะเลือกไพ่ใบที่1ใบที่2หรือใบที่3นะคะค่ะตอนนี้นะคะพี่หมอจะเลือกไพ่ให้ตามที่คุณเลือกในใจอธิษฐานในใจไว้แปลว่านั่นคือดวงของคุณนะคะค่ะสำหรับคนที่เลือกไพ่ใบที่1ก่อนเลยไพ่ใบที่1ขึ้นไพ่6ดาบนะคะ Six of the World 6 ดาบแปลว่าช่วงนี้คุณจะมีการวางแผนเกี่ยวเรื่องการเดินทางอันนี้นะเขาบอกว่าถ้าคุณวางแผนเกี่ยวเรื่องการเดินทางหรืออาจจะวางแผนเกี่ยวเรื่องโยกย้ายที่อยู่หรือที่ทำมาหากินเขาบอกว่าถ้าตอนนี้มีคุณไพ่ใบนี้คุณได้แล้วมันมีความรู้สึกว่าตรงอยากย้ายอยากเปลี่ยนแปลงอยาก ทำธุรกิจหรืออะไรอยู่อยากเปลี่ยนร้านอยากย้ายเนาะมันมีไพ่ใบนี้นะ6ดาบมันมีหมายถึงการข้ามน้ำข้ามทะเลแปลว่า ไปย้ายไปอยู่ตรงไหนดีถ้าจะเปลี่ยนแปลงธุรกิจการงานที่อยู่ให้ย้ายไปอยู่ใกล้ที่ที่มีน้ำมีทะเลอะไรที่เป็นเกาะไปเลยเกาะสมุยเกาะพะงันภูเก็ตไปเลยค่ะจะดีถ้าลงทุนหรือวางแผนอะไรจะไปอยู่โยกย้ายถิ่นฐานหรือย้ายที่อยู่อาศัยไปอยู่ที่ที่มีทะเลมีน้ำมีเกาะอะไรเงี้ยคุณจะแบบประสบความสำเร็จอาจจะได้เจอโอกาสดีๆนะคะค่ะตอนนี้ไพ่ใบที่1ไปแล้วนะคะขอให้โชคดีเนาะค่ะถ้ารับคำทำนายพิมพ์ว่ารับคำทำนายนะคะตอนนี้มาดูใบที่2เลยใบที่2ขึ้นไพ่ดาบ ความสำเร็จนะคะแปลว่าวันนี้ไม่ว่าคุณจะแก้ไขปัญหาอะไรถ้าคุณเลือกไพ่ใบนี้ คุณจะแก้ไขปัญหาได้ดีเลยทีเดียวแล้วก็ การแก้ไขปัญหาของคุณมาจากความเฉลียวฉลาดแล้วก็ไหวพริบของคุณนะคะความที่กล้าตัดสินใจหนักแน่นชัดเจนไพ่ใบนี้คุณจะฝ่าฟันและแก้ไขมันไปได้ถึงแบบคุณแบบถึงรู้ว่าโอกาสการแก้ไขนี้มันจะน้อยแต่คุณยอมลุยพอลุยไปแล้วมันแบบได้ผลสำเร็จก็วันนี้มันจะมีเรื่องดีๆเข้ามาถึงจะเหนื่อยมาเยอะแต่หลังจากวันนี้เป็นต้นไปปัญหามันจะแก้ไขได้แล้วก็คุณก็จะผ่านมันไปได้โดยดีนะคะก็อาจจะมีเรื่องดีๆเข้ามาด้วยกับที่อึดอัดใจทุกข์ใจมีปัญหามาหลายวันนี้ถือว่าดีเลยทีเดียวนะคะค่ะไพ่ใบนี้ก็ดีเลยถ้ารับคำทำนายพิมพ์ว่ารับคำทำนายนะคะค่ะตอนนี้มาดูใบถัดไปใบที่3นะคะใบที่3ขึ้นไพ่สี่เหรียญแปลว่าช่วงนี้ไพ่สี่เหรียญขึ้นเรื่องการเงินนะคะ Four of the Pentacle แปลว่าช่วงนี้คุณจะต้องระมัดระวังเรื่องการเงินค่าใช้จ่ายหน่อยนะแต่รายรับก็มีเข้ามาเรื่อยๆนะ แต่รายจ่ายอาจจะเยอะแต่ก็ระมัดระวังเอาถ้าคุณประคับประคองดูแลวางแผนเกี่ยวเรื่องการเงินเนี่ยนะดีทุกอย่างมันจะลงตัวปัญหาการเงินที่ติดขัดอยู่หรืออะไรอยู่มันจะแบบขับเคลื่อนไปได้แต่ช่วงนี้ไพ่ขึ้นใบนี้เนาะเหยียบอยู่2ถืออยู่1อยู่บนหัว1แปลว่าต้องระมัดระวังหน่อยถ้าคุณระมัดระวังดีเนี่ยปัญหามันไม่เกิดแน่นอนหรือมันมีอยู่แล้วแล้วมาปรับปรุงมาวางแผนมันใหม่มันจะดีขึ้นนะคะเรื่องการเงินก็จะผ่านไปได้นะคะค่ะสำหรับใบนี้ก็ถือว่าดีพอสมควรก็ถ้าใครรับคำทำนายก็พิมพ์ว่ารับคำทำนายนะคะค่ะก็ไพ่3ใบเปิดไปแล้วนะคะไม่ว่าใบไหนจะดีหรือไม่ดีถ้าคุณอยากได้พลังงานนั้นพิมพ์ว่ารับคำทำนายถ้าไม่อยากได้พิมพ์ว่าปล่อยผ่านไปนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะใครชอบถูกใจพี่หมอน้ำหวานกดไลค์กดแชร์กดติดตามได้และเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะทุกคนสวัสดีค่ะ